ขอบคุณนะครับช่าง ที่วันนั้นแนะนำหลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซคให้กับผม อ้าว ช่าง ร้องไห้ทำไมครับ
ผมดีใจครับพี่ป๋อ ที่พี่ป๋อเชื่อผม เลือก BlueScope แซค ที่คุ้มไปถึงอนาคต
ผมรู้สึกคุ้มตั้งแต่วันแรกที่ใช้แล้วล่ะครับช่าง
ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังเลือกซื้อหลังคารับรู้ถึงความคุ้มค่าของหลังคา BlueScope แซคแบบพี่ป๋อครับ
ได้ งั้นเรามาช่วยกันครับช่าง
ครับพี่ ถ้าวันนั้น พี่ป๋อไม่เลือกใช้หลังคา BlueScope แซค จะเกิดอะไรขึ้นครับ
มาดูกันครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ปังสิครับ ปังปีนาศ พังก็ง่าย ซ่อมไม่หาย ต้องจ่ายเอง เซ็งสีซีดกรีดบ้านร้อนนอนทรมานค่าไฟบานสงสารลูกเมีย กลายเป็นคนมีค่าขึ้นมาทันที ค่าทั้งนั้น
เทียบ
หลังคาต้องได้มาตรฐาน
ต้องเลือก
บลูสโคปแซคคุ้มด้วยมาตรฐานระดับโลก คุ้มเพราะรับประกันทนไม่ผุกร่อน 12 ปี คุ้มรับประกันสีสวยสดไม่ซีด 5 ปี คุ้มด้วย Cool Coating Technology ช่วยให้บ้านเย็น และคุ้มด้วยคุณภาพจากประสบการณ์กว่า 100 ปี คุ้มครบคอนเฟิร์มหลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซค